ขณะที่หลับอยู่นั้น มีบางสิ่งเกิดขึ้น
ใบเอ่ย ตื่นได้แล้วลูก แม่มาหา
อะไรอ่ะ
บาย นี่แม่เนินเองล
ไม่เหรอูเออไม่เหรอ
ก แม่สงสารใบเหลือเกิน เป็นเพราะความผิดของแม่ จึงทำให้ลูกของแม่ต้องเป็นใบ้ ใบ้อยากพูดได้ไหมลูก
ไอ้กูได้เหรอไอ้เหรอไม่ได้
ถ้าใบ้อยากพูดได้ ใบ้จงย้อนลอยถอยหลัง กลับไปที่เรือนใหญ่ ไปหาคุณพระ แล้วบอกให้เขา นำผ้าขาวม้า ลูบหัวของใบ้สามครั้ง แล้วพูดว่า อโหสิ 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 ครานั้นแหละลูก ใบก็จะพูดได้เหมือนคนอื่น
ไอ้กูได้
แม่รักใบ แต่หมดเวลาของแม่แล้ว แม่ไปก่อนนะลูก
ที่มาของคำว่าผีหลอก
เจ้าใบ้ตกใจตื่น
เฮ้ย ไอ้ใบ
อะไรลูก
ทำไมมึงโวกเวกโวยวายมันกระเจียวกระเจ้านะลูกนะ
มึงก็พูดรวบๆไปสิเจียวจ้าว
อ่ะ
เออ
อะไร
เมื่อไร
ผีออก
เฮ้ย มึงจะ
ไหนลูกออกตรงไหน ออกเปล่า
มันไม่ถึงว่าผีหลอก
หรอ
ผีหลอก ผีหลอกผีใครวะ
ออกอะไรอ่ะ ไอ้ยะ
เมื่อกี้
ไอ้อะไรอ่ะ
ใบนอนอยู่ ผีกระสือเข้ามาบินปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไงวะ
อะไรวะ
มีใครผ่านไหมฮะ
เออฝัน
ไปไปวางเข้ามา
อ๋อฝัน
พอมาไป
พ่อเป็นใบ้
ไปออนไปอ่ะ
ใบ้เป็น
ฮีฮี
เป็นผีเป็นผี
ผี
มานะ
อ๋อ
อ่าได้ได้ได้
ลูกจะเล่าให้ฟัง
อ๋อเล่าให้ฟัง
พี่ต้องเป็นไอ้ใบ้
อ๋อได้ได้
พี่ต้องนอน
บาย บาย
ผีใส่ตุ๊กตามาด้วยเหรอลูก
บาย
อะไรอ่ะ
บายบาย
เอาเงี้ยเหรอ
ไปยัง
ตื่นเลยมึงต้องตื่นเลย
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเยี่ยม
เออ เออละอ่าโอเคโอเคโอเค
บายบาย
เอ๊ะ
ไป
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทีเดียว
ทีเดียว
เอ้ย
อ่าโอเค
มา
ไม่ต้องเล่นหน้า
อ๋อ
เออไป
ผีน่ารักงี้ ไม่ผีน่ารักยังไง
มามามา
เฮ้ย
ไปไป
ไป
โอวาโอ
ไม่ต้องกลัว
เอ เอ
นี่หม้อเอง
เออ
เอ
หม้อ
เอ
หม้อ
เอ
ไอ้เหี้ยดูยังไงกับหม้อเนี่ย
แม่
แค่นี้แม่แล้วเหรอ
เอ
อะไรวะ
เออเออ ไป
ใบ
แล้วพูดแล้วพูด
อยากพูดได้ไหมลูก
เออไอ้อะ
ให้ใบ
อยากพูดเออเออเออไอเออเออ
ให้ใบ
เออเออ
เต้นมูนวอล์ก
เออไม่ใช่หรอ
ไม่ใช
เออ่นะเออนะเนี่ยเออเออเนี่ยเอาเรืออ้อมไปเอ้ย
ให้ใบขึ้นไปบ้านหลังใหญ่
ไอ้ไอ้
เออ
เออ
หาเออเออ
ไปหา
เออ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 โอ้โห
ไปหาคุณพระสุรสงคราม
เงียบเงียบ
เยี่ยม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 
เยี่ยม
เอาเอาละไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้
ผ้าผ้าขม้าอ่ะเออนั่นแหละลูก
อ่ะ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 เนี่ย
เออเออพระ
เอานะไปโอ้โหโอ้เหม็นเหม็นเหม็นไอ้เหม็นเหม็น
เออ เหม็นเหม็นเหม็นผ้าเหม็นเหม็น
เออไม่ไม่เอาเหม็นไอ้เหม็นเหม็น
อ๋อผีมันทำเหม็นด้วยเหรอ เอ้าเหม็นไม่ได้ผีไม่ได้ทำเหม็นแล้วมึงทำเหม็นทำไม
ของกูเหม็นอยู่แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวนะเอานะ
ให้เอาผ้า
มาอ่ะอ่ะ
เออผ้า
ขม้า
อ่ะ
ขาวม้า
ผ้าขม้า
ผ้าอาชา
ไอ้ไอ้อย่าไป
ผ้าขุนแผน
ไม่โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ผ้าขาวม้า
ไม่มาเนี่ยดูไว้เอาละหนึ่งสองสาม
ลูบหัวสามครั้ง
ไอ้โอ้นะโอ้นะ
แล้วพูดว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พูดคำว่าอโหสิอโหสิอโหสิ
เอ้ย
แล้วใบ
พูดได้เลย
อ้าวมึงพูดได้แล้วอะ
ไม่ไม่ได้พ่อ
มึงพูดเรื่องจริงเหรอ
ไม่พ่อ
นี่ผีแม่มึงมาเข้าฝันแสดงว่าเป็นเรื่องจริง
ครับ เนี่ยครับพ่อ
กูจะยอมบากหน้าขึ้นบ้านใหญ่อีกรอบไป
เมื่อสื่อสารกันเข้าใจ
ไปเหรอ
ไป
ทั้งสามจึงพากันไปบ้านของคุณพระ
ตายแล้ว
เพื่อตาม